วันนี้จะพามาเปลี่ยนแบตนะครับ ของ Acer รุ่น Aspire E สิบสี่ นะครับ รุ่น อี ห้า สี่ สาม สอง จี พี เจ็ด พี วาย ครับผม เริ่มต้นก็คือแกะเครื่องก่อนนะครับอันดับแรกนะครับผม ก็ วางเอาด้านหลังขึ้นมาครับ ก็ขันน็อตออกให้หมดนะครับ ขันน็อตออกทุกน็อตอันนี้ผมขันออกแล้วเพื่อความรวดเร็ว ไม่ต้องทำให้เห็นว่าขันน็อตยังไงเพื่อขันน็อต ขันน็อตออกหมดแล้วนะครับผม วิธีการของในการแกะนะครับ ให้ยกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างนี้ แล้วก็วิธีแกะก็คือดัน พอเรางัดออกมาได้นะครับด้านใดด้านหนึ่งแล้วค่อยแงะออกนะครับ อย่าลืมเอา ดี วี ดี ออกก่อนนะครับ ดึง ดี วี ดี ออกก่อนเพราะถ้าขันน็อตออกหมดแล้วมันก็จะออก ทุกตัวนะครับ ทุกตัว พอขันน็อตออกหมดแล้วเอา ดี วี ดี ออกแล้วนะครับผม จากนั้น นะครับ จับโน้ตบุ๊กวางอย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของช่างนะครับ ว่าจะมาจับงัดนะครับจับงัดตรงนี้มันจะงัดออกง่ายกว่างัดออกตรง ดี วี ดี นะครับ ตัวนี้เอ่อตัวนี้ผมงัดออกไว้แล้ววิธีการก็คือถ้าวันนี้ก็ค่อยเอาตัวนี้แซะนะครับ แซะแล้วก็พลิกแซะแล้วก็พลิกนะครับ แซะนะฮะแซะมาอย่างนี้พลิกพลิกมาเรื่อยๆเนี่ยมันมันติดสลักนะครับติดสลักก็แค่ ดันเข้าไปนิดนึงแล้วดันฮะดันออกมันมันก็ดันบล็อกนะฮะ ดันไปเรื่อยนะมันก็ออกนะครับ อันนี้คือแกะไว้แล้วมันก็เลยง่ายหน่อยอันนี้นะครับ พองัดหมดแล้วก็คือเอามือดึงนะครับ ดึงขึ้นมา ครับ จากนั้นมันจะมี สายนะครับ สายแพรตรงนี้ ถอดสายแพรออกนะครับก็จะมีสายแพรคีย์บอร์ดนะครับ จะมีสายแพรคีย์บอร์ดกับสายแพร touch นะครับตรง touch เมาส์นะครับเสร็จแล้วก็เอาออกนะครับผม ออกเสร็จแล้วก็มาดูครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆลูก แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ดึงผ้าตัวนี้ออกนะครับ ดึงผ้าออก ก็จะมีซ็อกเก็ต ที่มันเสียบเข้าอยู่นะครับก็ ใช้เล็บของเราดันออกนะครับ ดันดันขยับซ้ายขวาซ้ายขวา พอออกแล้วนะครับตัวนี้มันจะออกง่ายครับแค่ ยกขึ้นมานิดนึง ยกขึ้นมามันก็หลุดออกมาแล้วนะครับไม่มีน็อตไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีน็อตไม่มีอะไรเลยนะครับ แบตเตอรี่มันเสื่อมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ ยกมาได้ครับสายมันไม่มีปัญหาเพราะมันแค่สวมลงไปแค่นั้นมันเป็นสลักตัวนี้ตัวล็อกตัวนี้ก็สวมเข้ามาแค่ล็อกแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง บางคนถ้ามันดึงออกยากก็ หา ไขควงแบบเป็นแบนนะครับมางัดออกนะครับ มันอยู่อย่างนี้หาไขควงเป็นแบนนะครับมันมางัดดันออกนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ผมดึงจับสายดึงเลย จากนั้นก็เอาแบตเตอรี่ตัวใหม่มาใส่นะครับ Stop ก่อนนี่ครับแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับผม แบตเตอรี่ตัวใหม่สั่งมาที่ จากบริษัทนะครับ แบตเตอรี่รุ่นใหม่ ไม่ใช่รุ่นใหม่ตัวใหม่รุ่นรุ่นของ Acer Aspire e สิบสี่ นี่นะครับ ครับ สิบสี่จุดแปด โวลต์ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ นะครับ สามสิบแปด วัตต์นะครับผม ก็วิธีการใส่ก็ ใส่เหมือนเดิมแหละครับใส่เข้าไปที่ร่องเดิมมัน ครับ ใส่เข้าไปก็คือต้องเอาด้านนี้เข้าไปก่อนนะครับตรงที่เป็นล็อกนะฮะล็อกนี่มันจะมาเกาะตัวนี้ไว้ ครับ ถ้าไม่งั้นมันไม่อยู่นะครับถ้าหากว่าเราไม่เอาตัวนี้ไปเกาะล็อกตัวนี้ไว้ดูนะฮะสังเกตดูตรงนี้ อ่าซูมมาใกล้ๆตรงนี้นะครับมันจะมีสองสองเขี้ยวนะฮะสองเขี้ยว นะครับ พอมันลงล็อกตรงนั้นเสร็จแล้วแล้วก็ขยับนะครับขยับมานิดนึงก็ดันลงจบครับไม่ต้องมีน็อตไม่ไม่ไม่มีน็อตนะครับผมใส่แต่ถ้าหากว่าใส่ซ็อกเก็ตตรงนี้ เสียบเข้าไปมันยากก็ให้ดึงดึงแบตเตอรี่ออกก่อนแล้วก็เสียบก่อนนะครับ คือเสียบสายก่อน เอาสายเสียบลงไปให้มันให้มันเข้า ให้มันได้ก่อนแล้วค่อยใส่แบตเตอรี่นะครับสายมันยาวอยู่มันใส่ง่ายอยู่ครับ วิธีการเสียบก็ง่ายง่ายครับเหมือนเดิมครับก็แค่ให้มันตรงก็แค่ดันเข้ากันดันเข้ามันให้มันสุดเลยดันเข้ามันสุดก็สุดแค่นี้แหละครับ จากนั้นก็สายพอดีสายมันยาวอยู่มันก็ก็ใส่ง่ายหน่อยเอาลงสลักนะครับ เอาลงให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็กดแค่นั้นฮะกดสวอปเข้ามา แบตเตอรี่ซื้อมาวันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้าของหกสี่นะครับ กดเข้าไปนะฮะลงล็อก ด้านหลังมันก็ล็อกด้านหน้ามันก็ล็อก เวลาเอาออกก็ง่ายๆแค่ขยับนิดเดียวฮะหลุดออกแล้วนะครับ พอลงล็อกเสร็จแล้วก็จบแค่นี้เองครับ เวลาเราปิดฝาเข้าไปฝามันก็จะช่วยล็อกช่วยอะไรไว้แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บสายให้เรียบร้อย แค่นั้นเอง เก็บสายให้มันดูดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หาสกอตเทปหรือหาอะไรมาแปะแค่นั้นเองครับ แล้วก็เอาสกอตเทปมาแปะนะฮะ ให้เขาแบบ ไม่หลุดออกมานะครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นก็ ปิดฝาครับผม ปิดฝา นะครับแล้วก็ใส่สายแพร นะครับ ใส่สายแพร นะครับอันดับแรกผมจะทดสอบก่อนนะครับทดสอบเปิดดูว่าแบตเตอรี่นี้มันยังมีมีไฟอยู่ไหม ก็แค่ทดสอบก่อนนะครับ ทดสอบว่าเครื่องโอเคไหม ก่อนที่จะประกอบก่อนที่จะใส่น็อตนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ดันเข้ามากดล็อกให้เรียบร้อย นะครับถ้าล็อกไม่เรียบร้อยมันจะเปิดอ่าอันนี้ไม่ได้นะครับ มันจะเปิดอ่าเขาเรียกว่า มันจะเปิดเครื่องไม่ได้เพราะเครื่องนี้มันมันต้อง อ่าระบบสวิตช์ไฟมันอยู่กับ ตัวคีย์บอร์ดนี่แหละครับ ตัวก็เสียบตัวทัชด้วย ครับเสียบตัวทัชให้เรียบร้อย เมื่อกี้คีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้วตัวทัชเรียบร้อยก็อันนี้ทดสอบก่อนนะครับทดสอบแบตเตอรี่นะครับผมอ่ะเปิดไฟเข้าแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ขันน็อตนะครับผมยังไม่ขันน็อตอ่า แสดงผลจอออกมาแล้วนะครับผม นะครับเครื่องก็เข้าโปรแกรมปกตินะครับผม นี่ครับเพราะว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันจะต้องมีตัวสวิตช์ ถ้าเราเสียบสายแพรไม่แน่นมันก็จะไม่เข้า อันนี้ยังไม่ได้เสียบไฟนะครับใช้แบตเตอรี่ที่ซื้อมาใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้นี่เราจะต้องชาร์จ นะครับชาร์จอย่างน้อยก็ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมง นะครับอันนี้แค่ทดสอบเฉยๆนะครับอ่าโอเคเครื่องเปิดได้ปกติครับผม ครับก็ ใช้ได้ปกติแล้วครับเครื่องนี่ครับ ก็ทีนี้เราก็ประกอบนะครับ ประกอบก็ shutdown เครื่องให้ลูกค้าก่อน เครื่องเข้ารหัสเราไม่ต้องไปยุ่งกับของเขาแค่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใช้ได้ก็จบ โอเคเครื่องปิดเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ประกอบนะครับใส่น็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่น็อตขันน็อตให้เรียบร้อย ก็ทำความสะอาดเครื่องให้ลูกค้าแค่นี้ก็ถือว่า เสร็จภารกิจในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊ก Acer Aspire E สิบสี่ นะครับ อี ห้า สี่ สาม สอง จี พี เจ็ด พี วาย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตาม ช่อง PetchDee Computer และ Farm-Suan ริมทุ่งเพชรดีนะครับผม ก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ